คุณผู้ชมคะในช่วงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาทางธนาคารไทยพาณิชย์ได้จัดพิธีถวายราชสดุดีนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธนาคารไทยพาณิชย์ได้จัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์โดยมีดรวิชิตสุรพงษ์ชัยนายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์เป็นประธานในพิธี นายอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรทุกหมู่เหล่าอย่างหาที่สุดมิได้และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพร้อมร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลณธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินค่ะ